มาในนามของชาเม่นะคะ ซึ่งขอแนะนำตัวชาเม่คริสตัลคอลลาเจนที่มีอยู่ 3 สายพันธุ์ใน 1 กระปุกนี้เลย คุ้มค่า
ครับ
เพราะว่าจะมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ dipeptide แล้วก็ตัว Type 2 ตัว Type 2 เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่พิเศษมาก
พิเศษ
เพราะว่าเขาจะช่วยเสริมพวกตรงข้อต่อตรงกระดูกอ่อน ฉะนั้นแล้วผู้หลักผู้ใหญ่จะเหมาะมาก
ครับ
หรือสาวๆทำงานอย่างเราอย่างเชียร์อย่างนี้ก็คือจะทานวันละซอง มันจะมีตัววิตามินซีบวกอยู่ในนี้ด้วย เขาจะเป็นซองแบบนี้พกพาสะดวกมาก แป๊บเดียวใสสมชื่อเลย
เหรอ
ชงกับน้ำเปล่าได้เลย แล้วคือเขาจะไม่มีรสชาติ
เหรอ
ไม่คาวเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตัวคอลลาเจนเนี่ยคือพรีเมียมมากนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เราจะผสมกับเครื่องดื่มอะไรก็ได้ไม่เปลี่ยนรสชาติ ไม่ได้มีไขมัน ไม่ได้มีน้ำตาล และพลังงานเพียงแค่ 20 แคลอรี่ ต่ำมากและดีกับสุขภาพมาก เพราะว่าเชียร์เนี่ยจะชงให้หมามาทานทุกเช้าเลยค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้จะไปเสริมสร้างต้องบอกว่าเป็นส่วนช่วยแล้วกัน แต่ก่อนเขาจะเดินเอานะคะ อันนี้ก็จะวิ่งได้เร็วขึ้น คือเวลาเขาเดินออกกำลังกาย ปกติแล้วเดินสักพักเขาจะเจ็บเข่า แต่อันนี้พอคือเขาเดินแล้วไม่ใช่อะไรเขาวิ่งละ
อา วิ่งเลย
เหยาะๆเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะให้ทานจริงๆ